ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 2568 ครับ มา ขออนุญาตมารีวิวแบบเร็วๆ นะครับ นะ โอ้ เพียงใดพี่น้องครับ พายุบัวลอยว่าซั่นเพิ่นว่าเขาเนาะ นะครับ ก็ขอแสดงความเป็นห่วงเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ทางภาคเหนือแน่ ทางภาคกลางครับ น้ำกำลังท่วมอยู่เดี๋ยวนี้ ขออนุญาตมารีวิวรถไถนาเดินตามนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจเด้อ เหลือเยอะพอสมควรนี่ คันนี้วันพฤหัส <coughs> วันพฤหัสนำส่งจังหวัดขอนแก่นครับ นำส่งขอนแก่น คันนี้นะครับ นำส่งนครปฐม ข้างในยังว่างเด้อ RT 100 พัดสยามครับ นี่ ZT 155 ตัวนี้ก็สิไปนะครับ จะไปอำเภอศรีสงครามครับ โครงก็ยังว่าง นี่พัดเอ็กกับ 110 ก็ว่างครับ ว่างหลายอยู่ ว่างหลายคันพอสมควรอยู่นะครับ <coughs> ประมาณ 38 คันครับ อยู่ในร้านครับ มีเนื้อคู่อยู่ประมาณ 10 คัน <laughs> เดินมาดูข้างหลังนะครับ นี่ นี่ โอ้ย นี่ ข้างหลังนั้นสองคันก็จะไปสุโขทัย คลุมผ้าไว้อยู่ครับพุ่น ก็จะได้วันแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ฝั่งนี่สี โอ้ คันนี้บ่ได้รีวิวปานใดเว้ยนะครับ <laughs> เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ นี่ RT 100 ของสิงห์สยามนี่รถตลาดเลยแหละครับ นี่ นี่ สีสันยังใส่ได้เลยครับ นี่ นี่ อันนี้ก็ RT 90 อันนี้ก็ RT 90 ที่ล่างนะครับ ผมเลยมาเก็บครับนี่ RT 100 สยามเกียร์กลาง อันนี้โกลเด้นโบครับ โกลเด้นโบ NC พัด RT 100 ช้างเพชร แล้วก็นั่นแหละครับ ลูกค้าทางบึงกาฬว่าสิมาเบิ่งอยู่ครับ นี่ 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 RT 125 DI Super Wow ว่าที่จับใส่กับสยามตัวนี้อยู่ครับนี่ ตัวนี้คือคัดออกมาแล้ว เตรียมส่งครับ สองคันนี้เตรียมส่งทางสุโขทัยครับ เอา ซื้อวันนี้ครับ บ่าวจงจะแถมนะครับ นี่ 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 แถมเป็นหมากลิ้นไหม้พี่น้อง บู๊ อ่อนๆ ครับ หมากลิ้นไหม้อ่อนๆ <laughs> ให้ไปรับทานครับ กินกับลาบก้อยซอยแซ่ โอ้ย คักปานหยังครับเนี่ย แล้วก็กินกับป่นกับแจ่วครับ เผาดีๆ ลอกออกนี่แซ่บปานหยังครับ เอา อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ มีโชคมีชัยเด้อ หนึ่งต่อข้อก็ได้ครับ สวัสดีครับ อู้ อ่อนๆ อีหลีเด้อครับ นี่ นี่ เนี่ย ต่ำๆ เลยครับ นี่ ดูที่มือผม นี่ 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 นี่